ตำตีนไก่จ้ะ กระเทียม ฝนใส่อันรากผักชีลงไปนำ พริก 2 กำ ใส่น้ำตาลกันจ้ะ น้ำตาล น้ำตาลนะจ๊ะ เมื่อกี้บ่แม่นผงนัว <laughs> อันนี้ถึงจะเป็นผงนัวนะจ๊ะ ใส่ผงนัวจ้ะ แล้วก็น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าอันนี้ฝนต้มผสมนะจ๊ะ เพิ่นสุกแล้วล่ะ แต่ฝนหังไปผสมน้ำอีก เทลงไปเลย มะนาวจ้ะ บักนาวจ้ะ เทศ เคี้ยวๆ อยู่บ้านจ้ะ หน่วยน้อยๆ เนี่ย เพิ่นเก็บมาเมื่อกี้ แล้วก็ใส่หน่วยใหญ่นำ ตามด้วยตีนไก่จ้ะ ตีนไก่ที่ต้มแล้ว ใส่ลงไป โอ้ย ตายแล้ว ล้นครก ฝนสิตำได้บ่นี่ แล้วก็ต้นหอมจ้ะ แล้วก็คนๆ ให้เข้ากันจ้ะ สวัสดีจ้า มาจ้า กินตำตีนไก่กับฝนกับป้ายอมจ้า มื้อนี้เป็นเมนูคำขอจ้ะ ยายเพิ่นขอมา เอาป้ายอม โซยเลยค่ะ มาจ้า เพิ่นขออนุญาตเลยจ้า กินตำตีนไก่นำฝนเด้อ ผู้ใดขอมายกมือขึ้น มีแต่ตีนจ้ะวันนี้
ตีนให้เลย
เอาละจ้ะ ฝนตำใส่หอมเปรย์ หอมใบเลื่อยจ้ะ ผักชีฝรั่ง กับหอมป้อม หอมๆ ของชอบป้ายอม ถ้าอยากล่อป้ายอมเข้ากล้องต้องเอาตีนมาล่อจ้ะ ได้แท้
ผมชอบ แต่เห็นเนี่ยชอบ
กินไก่นะ
ไก่
น้ำมันป้ายอม จุ่มๆ มาเลยจ้ะ ผู้ใดอยากเปรี้ยวอะจ้ะ
จุ่มน้ำสิ
หนูยำบักนาว
ว่ามันจุ่มน้ำ
ลูกน้ำมาอยู่นะ ลูกน้ำก็มาคือกันจ้ะ แทะตีน กระดูกอ่อน มาเด้อจ้า แม่พ่อจ้ะ อ้ายเอื้อยจ้ะ พี่ป้าน้าอาจ้ะ ลูกหลาน เพื่อนๆ มาเด้อ ตำตีนไก่ให้ฝน ตำขาไก่ ฝนต้มบ่ค่อยแบบ บ่ให้มันเปื่อยหลายจ้ะ เอาพอดีพอดี เดี๋ยวป้ายอมจ่มว่าบ่ได้หั่น
ต้มได้ก็บ่ได้หั่นติ
มันบ่ม่วนจ้ะ ต้องเลยหั่น มันสิม่วน ฝนต้มใส่ตะไคร้ดับคาวแล้วนะจ๊ะ แล้วก็มาตำใส่กับต้นหอม หอมใบเลื่อย หอมผักชี น้ำนัวๆ จักหน่อย แซ่บบ่ปะ
แซ่บ
เผ็ดบ่
กับเผ็ด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเลย
ฮูฮาฮูฮา อย่าไห้เด้
ขาสองผ่านไป ขาสองผ่านไปแล้ว
ของหนูขาสามแล้วเนี่ย เอา
นี่นะขาสาม
บ่ยอมไผ บ่มีไผยอมไผ ปกติป้ายอมสิกินเอื่อยๆ แล้วจ้ะ แต่ว่ากินตีนนี่ป้ายอมสิเร่งสปีดนิดนึง
ย้านบ่ทัน
เดี๋ยวน้องกินเบิดก่อนนะ น้องยังปากกว้างอยู่
เดี๋ยวบ่ทัน
น้องยังปากกว้างอยู่ ใส่ทีละ <laughs> ขาแล้วจ้ะนะ
โหดออกมาเลยจ้ะ
โอ้เดิน อยากแซ่บจิ้มน้ำนัวจ้ะ ลมพัดเย็นดี วันนี้กินสบายสบาย บ่ฮ้อนอ้าว เอาฝนใส่เสื้อแขนยาว ก็แอบฮ้อนจักหน่อยอยู่จ้ะ แต่ลมพัดเย็นดี บ่ปากบ่นำเฮาเลยนะ
บ่เว้าบ่จา ปากคาหยัง
เฮาสิบ่เว้า <laughs> นกเข้าบ้าน มาเลยจ้า พี่ที่ขอเมนูไว้เด้อจ้า อันไหนที่ เมนูใดที่ฝนนั่นเพิ่งขอมา แต่ว่าฝนเฮ็ดให้เร็ว เพราะว่าฝนมีนะจ๊ะ ฝนมีวัตถุดิบ จั่งพี่ที่ขอลาบปูมา พี่มินนี่อะ ทาปูมาเลยจ้ะ <laughs> ยามใดบุฝนสิไปจับมาอีกอะ กับผัดหอยลาย ผัดหอยลายของพี่วันคือได้บุญหนูจื่อบ่ได้ บ่มีหอยลายเชื่อจ้ะแต่มาอยู่บ้าน7 เดือนแล้ว ประกาศ ฟังกินไปพร้อมฟังขึ้นไปนำนะจ๊ะ จิ้มจิ้ม น้ำมันจ้ะ น้ำนัว จิ้มเบิ่งหน้าน้องพร้อม อยากหอม
จุงลูก
อยากสิหอม
จุงลูกจุงหลานไปหยัง จุงลูกจุงหลานไปหยัง
อ๋อเพิ่นเปลี่ยนคนจ้ะ
บ่แม่นคนเดียวนี่
เมื่อกี้เว้ากลางแวะๆอยู่
บอก
ตกอีสานปกเลย มันเจ็บกกลิ้นใช่ไหมคะ ปลา กินบ่หน่อยจ้ะ แผะยังไว้บลึบปึ๊บปึ๊บ ปากฝนโปแล้ว <laughs> ปากแดงใจไว้ว่ามันลิปสติกเลยจ้ะ บักพริกคักๆนี่แหละ กินน้ำน้ำเพิ่นอยู่ข้างล่างใช่จ้ะนะ
อืม
กระดูกบน บ่หน่อย พยายามหยิบผักด้วย มาเลยจ้ะ มาไทยก็ฝนกับปลายอมนะ ตีนโลนึงก่อนนะ จมมา
ตัดผมกับมีติ
ฮะ
ตัดผมกับมี อ๋อตัดผม
พี่สนพิมพ์บอกให้บักหลาบตัดนะ
ไปไหม
ฮะ
ตัดผม
เอาทรงจะกินเห็ดนะ เพิ่นมีตัดผมฟรีจ้ะ เพิ่นประกาศนะ ป้ายอมบอกว่าให้ฝนไปตัดผมเอาทรงแม่ให้เฝ้าบ้านมาแล้ว ซ้ำนี่ก็ได้เฝ้าอยู่นะ มาจ้า ผู้ใดบ่ได้ตัดผม เพิ่นให้ตัดผมฟรีเนี่ย มาเด้อ เดี๋ยวทรงฝาบ้านหรือทรง ลุยบ้าวก็เลือกได้ ทรงลีบ้าวก็ดีได้จ้ะ รู้จักบ่ทรงลีบ้าว
บ่
ตัดผมไปยันผู้บ่าวเห็นเนาะอยากอาย
ดีสิ
ดีเห็นแต่ พอฮอดช่างตัดผมเราขอฝากไปฮอด ช่างตัดผมทั่วประเทศนะจ๊ะ เวลาตัดผมอ่ะบอกเอาซ้ำนี้ซ้ำนี้เอาซ้ำเนี่ยเนี่ยจ้ะซ้ำเนี่ย มันได้มาพี่จ้ะขึ้นพี่ เป็นยังไงกัน ฮะ ป้ายอมกำลังสิถอย
เผ็ดนะ
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ป้าไปก่อนนะจ๊ะ นำกระดูกอ่อน เราแอบไปลักแทกันสองคนกันจ้ะ <laughs> เผ็ด เดี๋ยวเพิ่นมาหาใหม่แล้วคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะมื้อนี้พากินตำตีนไก่นะจ๊ะแซ่บๆเลย นัวๆจ้ะ ไปละค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า ขอบคุณจ้าสำหรับเมนูที่ขอมาจ้ะ แทะต่อละฝน
เผ็ดจังเลย
ลมพาไปน้ำพุ่นเนาะ เสียงประกาศก็เลยไปพุ่น มาแล้ว
ไม่ได้